ตอนนี้พี่เต้ยทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ครับเป็นนักออกแบบระบบเสียงภาพครับแล้วก็เรื่องของตัวอะคูสติกครับ
อะคูสติกของพี่เนี่ยพี่พูดถึงอะไรเสียงก้องหรือว่าเสียงรั่วหรือว่าอะไร
ก็ตัวอะคูสติกมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเสียงก้องแล้วก็ความชัดเจนของเสียงพูดในห้องเป็นหลักฮะรวมไปถึงเรื่องของตัว เสียงรั่วเข้ารั่วออกพวกนี้ก็อยู่ในหมวดหนึ่งของการ ออกแบบระบบตัวอะคูสติกของผมด้วยครับ
งั้นแสดงว่าระบบเสียงระบบเดียวกันย้ายไปเปิดคนละห้องก็อาจจะได้ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไปถูกไหมพี่
อ่าถูกต้องครับเพราะว่าคุณสมบัติของห้องเนี่ยมันแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าตัวลักษณะของห้องเนี่ยมัน มันมันต่างกันตรงไหนครับรวมทั้งวัสดุที่ใช้ในการตกแต่งภายในของห้องเหล่านั้นด้วย
แล้วที่ไปเห็นกันในตาม Facebook YouTube หรือว่าโซเชียลต่างๆที่เขาบอกว่าแก้เสียงก้องแก้เอ็กโคก็ด้วยการแปะวัสดุซับเสียงเต็มห้องเลยเนี่ยพี่เตยเห็นว่ายังไง
ในการเลือกวัสดุเนี่ยมันก็จะมีวิธีในการเลือกอยู่แล้วว่าเราจะแก้ปัญหาย่านความถี่ไหนเป็นหลักแล้วก็เราจะต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานของห้องในเรื่องของเกี่ยวกับการตอบสนองเสียงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบแล้วก็เลือกใช้วัสดุให้ถูกต้องด้วยเพราะฉะนั้นในมุมมองผมก็คือมันไม่ได้มีความจำเป็นต้องแปะทั้งห้องเยอะไปหมดเพียงแต่ว่าเรารู้ว่าเราต้องเลือกอะไรไปใช้ในตำแหน่งไหนเท่านั้นแหละครับ
งั้นแสดงว่าในคอร์สนี้เราก็จะคุยกันเป็นหลักเลยว่าเรื่องของอาการทำความเข้าใจว่าไอ้พวก เอ็กโคเสียงก้องเสียงรั่วต่างๆมันเกิดมาจากอะไรแล้วก็ควรจะใช้อะไรประมาณเท่าไหร่ถูกไหมพี่
ก็จะเริ่มตั้งแต่ขั้น basic เลยครับเพื่อไปทำความเข้าใจก่อนว่าตัวพารามิเตอร์ต่างๆที่สำคัญรวมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นประจำหรือว่าปัญหาที่เจอบ่อยๆเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยมันคือปัญหาเกี่ยวกับปัญหาทางอะไรนะครับในเรื่องของความถี่หรือเรื่องของเวลานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ข้อมูลเหล่านี้ค่อยๆมาอ้างอิงตามตัวพารามิเตอร์สำคัญสำคัญในในเรื่องของศาสตร์ทางอะคูสติกเพื่อหาเพื่อไฟเอาหาให้ได้ว่าตัวปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราควรจะแก้ปัญหาด้วย การติดตั้งวัสดุอะคูสติกในแบบไหนหรือว่าเราจะมีการปรับ shape ห้อง เพื่อให้คุณสมบัติทางอะคูสติกของห้องมันดีขึ้นหรือว่าตรงกับตรงกับเป้าหมายในการใช้งานมากขึ้นครับ
ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้พี่อยู่ในคอร์สใช่ไหมพี่แล้วแล้วมันจะใช้เวลาเรียนกันกี่วันเนี่ยมันดูเยอะไปหมดเลยเนี่ยพี่
ก็เนี่ยครับก็เลยต้องแบ่งเนื้อหาเป็นทั้งหมดสามส่วนหลักๆครับก็จะเป็น Basic Intermediate แล้วก็ Advanced เพราะว่าตัว Basic เนี่ยจะเป็น พื้นฐานสำคัญอันดับแรกครับในการวิเคราะห์ปัญหาทางอะคูสติกแล้วถัดมาก็เป็นเรื่องของตัว Intermediate เนี่ยก็จะมาเริ่มในเรื่องของขั้นตอนในการคำนวณขั้น Advanced เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการที่เราสามารถ predict ล่วงหน้ากันครับว่าตัวคุณสมบัติทางเสียงของห้องเนี่ยถ้าต้องการทำให้มันสอดคล้องกับเรื่องของงานตกแต่งภายในด้วยเนี่ยเราจะสามารถทำด้วยวิธีไหนได้บ้างครับ
งั้นเท่ากับว่าเข้า basic จะพอรู้วิธีแก้ไขแบบคร่าวๆเข้า intermediate ก็จะรู้วิธีแก้ไขในเชิงการคำนวณประมาณนึงแล้ว advance คือสามารถรับรองผลชาวบ้านได้เลยประมาณนั้นถูกไหมพี่
อ่าแต่พูดในมุมนั้นนะถูกต้องครับโดยทั้งหมดเนี่ยก็คือเราเราอ้างอิงกันในเชิงของวิศวกรรมเป็นหลักด้วยครับ
ดังนั้นคือ no voodoo
การที่เราเคยเห็นว่าคนอื่นเขาทำยังไงแล้วผลมันออกมาดีอะครับเราก็เลยเชื่อกันว่าถ้าเราใช้ของเหมือนเหมือนเขา ติดตั้งในตำแหน่งแบบนี้คล้ายๆเขาเนี่ยมันก็จะแก้ปัญหาได้ซึ่งในความเป็นจริงก็คือบางครั้งอะครับ การที่เราเลือกวัสดุมาติดตั้งในห้องตามที่ตามที่เราเห็นว่าคนอื่นเขาทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับตัวห้องนั้นเองจริงๆก็หลายๆครั้งก็คือเราก็จะเห็นว่า นักออกแบบตกแต่งภายในเนี่ยก็มีความพยายามครับที่จะ เลือกวัสดุหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มันซับเสียงให้มากที่สุดละแต่สุดท้ายก็คือ แทนที่การซับเสียงนั้นจะเป็นประโยชน์กลายเป็นว่าไอ้ปัญหาอื่นๆที่มันไม่ได้ถูก concern ไม่ได้ถูกวางแผนไม่ได้ถูกคิดมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันยังคงมีอยู่เพราะว่าเราไม่ได้มีความเข้าใจหรือความรู้ในเรื่องของตัวอะคูสติกอย่างถูกต้องครับ
สุดท้ายครับพี่เต้ยพี่เต้ยคิดว่าคอร์สนี้เหมาะกับใครใครควรเข้าคอร์สนี้พี่
ครับ คอร์สนี้ก็คงจะเหมาะกับคนที่ทำงานด้านระบบเสียงนะครับโดยตรงเลยแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของสถาปนิกแล้วก็นักออกแบบตกแต่งภายในนะครับที่ ต้องการจะแก้ไขปัญหาของการใช้งานระบบเสียงในห้องครับก็คือพยายามแก้ปัญหาด้วยเครื่องเสียงแล้วด้วยระบบเสียงแล้วเนี่ยยังแก้ได้ไม่สุดสักทีนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยให้เข้าถึงรากลึกจุดเริ่มต้นจริงๆของปัญหาครับก็คือตัวอะคูสติกของห้องครับ